สวัสดีครับฮู้ฮู้ ร้านกาแฟร้านอาหารที่ อยู่ในป่าแต่ว่ามันเข้ามาต้องว้าวครับนี่ บ้านไร่ธีระวงศ์ ขยับมาหน่อยครับ เราจะไปก็คือ Brick 62 Coffee BRICK 62 Coffee นะครับ ไร่ธีระวงศ์เปิด9โมงถึง5โมงเย็นนะครับ อันนี้มาครั้งที่2ครับ มาต้องถูกใจแล้วก็จะมีสวน จะสวนแบบฝรั่งนะครับ สไตล์ยุโรปสวยมาก ค่าเข้า80ถ้าซื้อถึง250 บาทก็ฟรีใบหนึ่งแล้วก็จะมีกาแฟมีแบบนี่ครับนี่ของอร่อยของอร่อยนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวผมจะไปกินนี่ครับ ผมชอบกินผัก กินปลา เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ นี่ครับเบอร์ครับ 0819909954 ไปกันเลย มาเลยครับ นี่ครับ เปิดอังคารหยุดวันจันทร์นะครับ ครับสวัสดีครับ เข้ามานะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่9อาทิตย์เท่าไหร่นะ ที่เท่าไหร่นะคะ9เดือนอะไรนะเดือนอะไรนะ พฤศจิกายน2568ครับ นี่สวนนะครับ อันนี้เราจะทางเข้า Brick 62นะครับ นี่ เราเข้าป่าเหมือนโอ้โห
อะไร
โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ เดี๋ยวพาชมข้างบนก่อน ถ่ายพอดรูปพ่อหน่อยกันถ่ายพอดเนี่ยยังแต่
แต่ที่ไม่หวานไม่มีนม
ง่ายถ่ายรูปพ่อไปหนึ่ง ของกินเยอะแล้วก็สั่งนี่ Brick 62นี่คือสวน ผมจะพาไปดูสวนกัน สวยมากมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวตามมาแป๊บเดี๋ยวค่อยสั่งพาไปสั่งแล้วค่อยไปดูที่ไหน ดูสิ บรรยากาศดีมาก สวยมาก เคยมาไหมครับ
ยังค่ะ
เหรอในครั้งแรกวันนี้วันที่9เท่าไหร่นะ9พฤศจิกายน68
ทั้งวันไหม
อันนี้มันอยู่ชั้น2นะครับมันอยู่ชั้น2มัน
เก้าทั้งวันไหม
อะไรนะทั้งวัน
เก้าทั้งวัน
คำถาม9ทั้งวันไหมทั้งวัน
อืม
ดูข้างนอก ทำไมเต็มยังไงครับ
Vegetable เร็ว
นี่เรามาดูห้องนี่สวนครับ เดี๋ยวไปชมสวนลองดูครับเป็นสวนเหมือนไอ้เขาเรียกนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็เดินอ้อมมันนะครับอันนี้สวนต้นสนนะครับสนมังกร ครับเดี๋ยวไปดูกันเอามือเอื้อมลงไปถ่ายนี่ อันนี้ก็เป็นสวน ครับ อันนี้ก็มาชมของสวยบรรยากาศ ฟินเฟอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ อันนี้เดินขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ปิดนะครับ เกตาลงไปเลย นี่ก็ต้องลงมาตรงนี้มีน้ำตกเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ สวย ทางเข้าตรงนี้ นี่ตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปสวนข้างล่างนะครับ จะถ่ายมารูปจะสวยมาก เป็นจุดถ่ายรูปครับ หลากหลายที่ พามาชมนะครับ เดี๋ยวไปสั่งอาหารกันนะครับ มาพามาชมห้องนี้ ห้องกว้างๆใหญ่ เอาไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำสวยมาก นี่ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำสวยมากครับ โอ้ย อันนี้มีห้องหนึ่งครับเนี่ยไม่ห้องเลคเชอร์นะครับ ประชุมสัมมนา นี่ โอ้ ส้วมสวยครับ ไปชมห้องน้ำถ้าไปสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารครับ กลับลงไปสั่งอาหารก่อนนะครับ นี่อะไรสลัดเนาะ กินผักเพื่อสุขภาพกันหน่อยครับ อันนี้เขาเรียกบราวนี่ใช่ไหมอันจะชิ้นอะไรครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ยชิ้น130อันนี้ล่ะมองไม่เห็นอันนี้ก็อร่อย
จะไม่ได้รวมในโปรโมชั่น
อ๋อรวมเฉพาะก้อนนี้ใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันครับ
ค่ะ
รายการอาหารนะครับ
ตู้เอาน้ำอะไรไหม
มาเดินดูผนังครับ Wall Street Crush Rejoicing crowned in the celebrate victories in Euro สวยครับ เป็นตำราก็ทำได้ไงเนี่ย มันจะเป็นปูนเนาะ อันนี้เราก็สั่งพวกอเมริกาโน่ไม่หวานเลยนะครับ แล้วก็อะไรนะ ช็อกโกแลตกี่
บราวนี่ค่ะเป็น
ช็อก เรานี่มันมี3แบบ
มีครีมชีสกับอัลมอนด์แล้วก็หน้าส้มแล้วก็
ครีมชีส อัลมอนด์
ช็อกโกแลต pure
ชิ้นละ330
140
140ส่วนอเมริกาโน่กี่บาทนะ
อเมริกาโน่75หรือ95ไม่แน่ใจ
โอเคครับ ครับ สั่ง สลัดด้วย สเต็กอีกหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเรากินอาหารหน่อยแล้วก็ ไปเดินสวนกันนะครับว่างมาเที่ยวกันนะครับที่ อยู่ตรงไหน อยู่ตรง ทางเข้าประตู2อะไรเทคโนโลยีครับ ประมาณนี้หนึ่ง ก่อนจะเข้าประตูนะครับเดี๋ยวหักซ้ายมือมาจากสวนสัตว์นะเข้ามา ถนนมหาวิทยาลัยที่เส้นประตู2นะเราก็หักซ้ายมือ เขียนว่า Brick 62 Coffee BRICK 62 Coffee ประมาณนี้ ก็ โอเค เพื่อใครจะพาญาติพี่น้องหรือพาเพื่อนๆที่ อากาศร่มรื่นเย็น มาเลยครับ มาเลยไม่ผิดหวังจะไปถ่ายทางข้างล่างอีกโอ้โหไปเวอร์ไปเวอร์ ครับสวัสดีครับ